แม่เฒ่าแพทย์ เพิ่นมากองน้ำทุกคน นี่ อันนี้กองเพิ่น เพิ่นก็มาให้ใส่อันตัวนี้อีกเต็มได้
น้องก็ฮู้แล้ว อ้ายก็ฮู้แล้ว น้องเว้าเฮาว่า อันนี้200,000 นี้ไปแปลงโทรศัพท์ลืม เฮาเฮ็ด เฮาวางหั้น แม่นนักนานงักเงินนี่ เฮาวางหั้น เฮาปะหั้น แล้วนี่แหละแปะกันนำอ้ายแด่ แล้วก็น้องหั้นน่ะ แปะกันนำหมู่เอี่ยวกันหั้น ก็บ่ได้ผิดสิเด้อแหละ เฮาก็เอาไว้ เฮาก็เอาไว้นำหมู่กันหั้น เฮาลืม เฮาเหียหมดก็เหียหมด
ขอบใจ FC ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์ คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแฮงศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดี สบายดี FC พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกน้อยบ้านนา เช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนเนาะ คลิปนี้สาวนกจะให้ทุกคนได้เบิ่งแม่เฒ่าแพทย์ เพิ่นมากองน้ำทุกคน นี่ อันนี้กองเพิ่น เพิ่นก็มาให้ใส่อันตัวนี้อีกเต็มได้ เดี๋ยวลูกแปงให้เด้อ มีไส้ แม่เฒ่าเพิ่นมากองเอาน้ำทุกคน หมดแล้วก็มาเอาอีกเด้อ หมดแล้วก็มาเอา หมดแล้วก็มาเอา อันนี้ก็ปลูกผัก <laughs> อันนี้เหี่ยว ปลูกผักคันกำ ปลูกยาวแล้ว อย่าหลังกดนม ขึ้นอัน สลีเอานี่มากองไว้สลีก็ เอาทุกอย่างมากองไม่เท่าเพิ่นเอาอันนี้
บ่ให้
เพิ่นก็มานั่งเฝ้า เอ้าสติกกูงามแฮะ
แต่อีนกคืองาม
เป็นไอ เพชร เขาจะน่าจะไปสวนมะโม อ้อย ปุ้ง เคยไปอันเฮ็ดเวียกอยู่สวนมักโม่ติ <laughs> ก็มาจัดรถนี้เนาะ ไปนั่นน่ะอันนี้ปะไว้นี่มันทางอีเต็ม เพิ่นก็นั่งเฝ้าเลย หลังไว้เขาเพิ่นมีไว้ก่อน คำน้อยบ่มาเฮ็ดนี่
บ่มาแล้วก็ไปพุ่น
ไปใส่
ซ้อนแล้วไปพุ่นย่างไปพุ่น
เอาเครื่องฮักยั่งอยู่ที่
ไปทุ่งย่างซ้อนท่าน
โอ้ เบ้าคำน้อยรักเมื่อเลย แม่มี คำน้อยเด้
เห็นเอานอนหลับ บ่เห็นไป
เบ้าคำน้อยรักเมื่อแล้วทุกคน คำน้อยมือ บ่ทันได้ไปเบิ่งหน้านำกันซ้ำคำน้อยนี่ ลักเมื่อก่อน ออกไปบ้านติโน ถ้าเบิ่งมื้อแลงเนาะอิมกลับคืนมาบ่ แม่เฒ่าแพทย์เฮาก็หนีมาแล้ว โอ้เนาะ เฮ็ดจะได้ว่าทุกคน ไปแทกดินนานี่สาวนกก็ บ่ได้ไปเบิ่งบ่าวบุญนำได้ยินแต่บ่าวบุญนำว่าบ่ได้ไปเบิ่งนำเขาเนาะว่า ไปแถวใดแถวใดแต่ ที่แน่ๆก็บ่าวบุญนำได้แล้วป้าไว้แล้วเนาะ ทางเฮ็ดทางเข้าไปแล้ว แต่บ่าวคำน้อยแนะเข้าไปอัน เห็นนำนะ แต่แล้วบ่าวคำน้อยก็ลักน่าจะลักออกไปบ้านทุกคนเพราะว่าเครื่องยังอยู่หันอยู่เนาะ ยังส่งเพิ่นบ่เปลี่ยนเทื่อ ส่งกะมื้อนั้นสนุกก็ เอาให้เนาะ ได้ส่งซองพื้น ได้เอากระโปรงพื้นหนึ่งใน แล้วอัน นี่เครื่องแล้วนะอยู่ในนี้บ่ นี่ ส่งเสื้อสนุกก็ซอกมาให้แต่ว่า คือว่าเนาะทุกคน เรา <laughs> แบบว่าเขาเจ้าลืงเคยอันแบบนุ่งแต่หื่นเก่าได้นุ่งหื่นใดละนุ่งแต่หื่นนั้นหั้นนะ
ที่นึงเขาแคทที่นึงเขาก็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 แคท เขาแคทอ้ายมือ เขาแคทเงิน ขาหมู ทีนี้ลูกก็ได้ไปเบิ่ง เอาไปละไปนำน้องทำหาเงินดิ หาเงินหัน แล้ว น้องนี่น้องเฮาแคทเงิน แคทเงินมาเศร้าจะเครือ อาจี ไอลืม มันลืมแม่จะเอาไว้ มันแรงเขาจะไปเอา เขาเห็นเฮือนแล้ว อีกคุณเขาก็กินอันนั้น เขากินข้าวอยู่หั่นเขาก็ ลืม ลืมโพด แม่จีว่า จีฮูบ ไว้คือเก่าหันเจ้าจีคองหันแมลงไปเอา
เมี่ยงก็เงินเฮีย
เงินเฮียอีกคุณเฮ็ดเฮีย
อืม
จนลืมหมด น้องนี่ไปซอกบ่เห็นเลยบ่เห็นเฮือน เป็นลงทางแด้
อืม คุณเฮ็ดเฮียหรือว่าเขาเอาไว้
เขาเอาไว้แล้วตัวแรงจะไปเอา มันคน
เออเขาเอาไว้
เขาเอาไว้ แล้ว
อืม
มันคน ว่าตังอันตังฮักตังเนื่องนะเขาบอกว่าเอาบ่ได้มันบาปก็
อืม
มันเขาฮู้แล้ว
เขาเอากระบาบ ผู้ได้ลักเอาเงินกัน
ก็ว่า
แล้วมือแรงนี่เราอีออกไปห้ามเบิ่ง
แมลงเนี่ยอีคุณจะไปเอาบ่ได้บอกหรอก
เออ
ไปฮอดหันน่ะก็เอาเลยมา
ไปแล้วก็ไปห้ามเบิ่งเด้อห้ามเอา คันจื้อน่ะ
นี่คุณเอายาชูเด็กก็มีเฮือนเด้
นู้น นู้น เป็นใครคิด
น้องคอยแด่
<laughs> พอดีเบานูนเปิดโทรศัพท์
แมลงอีคุณจะไปเอาเงิน เราคิดอยู่บนใด
อืม
นี่
นี่
<laughs>
<laughs> บ่นูนบ่เห็นเนาะ
บ่เห็น
<laughs>
มาเบิ่งที่ผู้เช้า
เบิ่งแต่ผู้สาวเด้
จากโบสิมาว่ะ
กะจักหน่อยก็มาแหละ เขากำลังมาแล้วยังบ่ทันฮอดเทื่อ
มันฮอดเหรอ
เลย อยู่ระหว่างการรอท่า
ขี่รถใหญ่มาบ่
ทาง โดย ภาครัฐเพิ่นจะมาแทกดินนาเนาะ
น้องเบิ่งผู้สาวก็ไปลิ้นอยู่พู้น
ไปลิ้นนั่งลิ้นนำบุญมีก็ได้
บุญมีหั่นก็ได้น้องไปลิ้นอยู่หั่น
ยกบุญมีลิ้น มื้อแลงแล้วบ่าวคูณสิออกไปหามเบิ่งว่าติ
บ่ได้ถามเฮาถามแล้วเฮาชุ่มแล้ว
เออ
เอายาชุบนี่แด้แล้วก็ ลูกก็ กินข้าวอยู่หั่น แม่บอกแล้ว ว่าตุแลง
เออ
ตื่นที่เช้าเฮาบ่ได้ลุกไปแม่นเฮาหลับ แม่นหลับ จนช่วยโพด อันบ่ได้ตื่นช่วยแล้วไปที่เช้าใกล้คันออกไปเลย ไปเอาเงินมา
อืม
เฮาเฮ็ดอันลืม เฮาอันเขาเอาเงินค่าชีนเฮาไปขายได้ชีนเฮาทอดมาเฮาคิด เฮาชื่อนี่ลืมโพดแม่อัน แม่อันชื่อหยังก็ แม่อีอันฮิต ชื่อแม่อีฮิต แม่อีฮิต ว่ามา เห็นอีลูก อยู่ท่าแม่มาก่อน เข้ามาหมด จะเอาเงินมา เอ้ยคุณเว้าเก่งก็ไอ้คุณน่ะ
ยังเว้าเก่งกันเนาะ
เฮาเฮ็ดเหี้ยคนเดียวเฮาก็เว้าเก่งคนเดียวหั่น
<laughs> อืม
ถ้าเว้าเบิ่งได้เงินน่ะดี มา
อืม
ฮื้อน้องซ้ำไว้ จงไว้ตี เสมอหันเฮาไปแปลงโทรศัพท์หัน มันเปียกน้ำ
อืม เบ้า
ทึกน้ำ เฮาไปแปลงคนเอง
เบ้านู่นก็ยังว่าเว้าอยู่นี่ว่าอันได้เงินมาแล้วเราบ่เอาหลาย เฮาเอาน้อยเดียวแล้วเหรียญนั้นเฮาไอ้คูณเบิดเฮาไอ้คูณไปแปลงโทรศัพท์ ไอ้คูณเอาไปเฮ็ดเหี้ยซับ
ไปเฮ็ดเหี้ยนกนะ
อืม
น้องก็ฮู้แล้วอ้ายก็ฮู้แล้ว น้องเว้าเฮาว่าอันนี้ซ่านช่องแสนนี้ไปแปลงโทรศัพท์ลืม
อืม
เฮาเฮ็ด เฮาวางหัน มันนักนานงักเงินนี่เฮาวางหันเฮาปะหัน
บัดนี้บ่หาวาง เอาใส่กระเป๋าไว้แล้วก็หายไว้
ยานตีน้องหัน
เฮาวางแล้วเขาก็มาหยิบเอา
ยานตีน้องหัน ก็ว่า อันพอวานหันเอาฮือเงินนี่
อืม
เอาฮือเงินตีแสนเดียวหัน
อืม
แสนหนึ่งแอแสนหนึ่งหัน ก็ว่าจงไว้ว่าชื่อ ฮาน
อืม
ฮานได้เก็ดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ยาชูบเด้แล้วก็เราอัน บ่แม่น อันนั้นแน่ เชื่อไปเลยมันน่ะ แต่อีคู่นี่เขาจะไปแปลกโทรศัพท์หัน
อืม อืม
อันนี้แหละแปะกันนำอ้ายแด้แล้วก็น้องหันน่ะแปะกันนำหมู่เอี้ยวกันหัน
อืม
ก็บ่ได้ผิดสิเด้อแล้วเฮาก็เอาไว้
อืม
เฮาก็เอาไว้นำหมู่กันหันเฮาลืมเฮาแย่หมดก็แย่หมด
อืมเอาไว้นำกันเด้ความหมายของบ่าวคูณคือว่า อัน เอาแปะกันนั่นคือว่าเอาเงินไว้นำกันทุกคนเอาเงินไว้ถุงเดียวกันแล้ว
ฮอดอันฮอดอันนี้นี่
บ่าวคูณเอาไปแล้ว เฮ็ดเหี้ย
ฮอดบ้านนี้แล้วก็เฮาสิแบ่ง เฮาสิจ่ายเฮา
อืม
เบิ่งหั่นนี่ เบิ่งอันนี้ของน้องอันนี้ของอีคูณก็แม่นแล้วคบกัน
อืม อืม อืมน่าจะแม่นเพิ่นมาแทกดินเลยติทุกคนอ้าวเดี๋ยวสาวนก
นก เจ้ามานี่จะมาอันไอ้อันพออีติ๊กปั่นเข้าดิ
บ่ฮู้
ปั่นเข้าแล้ว
เออเขาปั้นน่ะ
เขาปั่นแล้ว
อือ
นี่หมูหม้อนี่นะ
เออเขากำลัง เดี๋ยวสาวนกไปหับแขกก่อนทุกคน
โอ้
เดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายด
เขาจะออกไปเลย เขาจะปากู้เนี่ยนะ บ่ได้ แมลงีเขา
ขอบใจ FC ผู้มีน้ำใจ แบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง